นิยายเรื่องสั้น วิญญาณซ่อนแอบในบ่ออิฐ ในจังหวัดจันทบุรี ดินแดนที่โอบล้อมด้วยสวนผลไม้เขียวขจี และสายหมอกบางยามเช้า มีครอบครัวพ่อแม่ และเด็กชายวัย10 ปีชื่อภัทระใช้ชีวิตเรียบง่ายผูกพันกับวัดสักแก้ว วัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ และมีกลิ่นอายของความศรัทธาวัดนี้ไม่เพียงเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม แต่ยังเป็นจุดรวมตัวของเด็กๆในชุมชนโดยเฉพาะในช่วงงานบุญใหญ่ประจำปีอย่างงานส่งน้ำพระ ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและแสงไฟจากร้านค้าที่เรียงราย วันนั้นเป็นวันแรกของงานส่งน้ำพระ ภัทรตื่นเต้นจนแทบอยู่ไม่ติดบ้าน นอกจากจะได้กินน้ำตาลปึกและมะม่วงน้ำปลาหวาน เขายังหวังว่าจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ หลังจากช่วยพ่อแม่จัดของถวายพระเสร็จภัทระขออนุญาตไปวิ่งเล่นที่ลานหลังวัด พ่อมองเขาด้วยสายตาเคร่ง อย่าไปไกลนะภัทระและอย่าเข้าไปในที่เปลี่ยว แม่เสริมด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง โดยเฉพาะอย่าไปใกล้บ่ออิฐเก่า ชาวบ้านเขาเล่าว่ามันไม่ดีภัทระพยักหน้ารับคำแบบขอไปที เพราะใจเขาตอนนั้นจดจ่ออยู่ที่ความสนุกข้างหน้าคำเตือนของแม่ถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะในใจของเด็กที่อยากผจญภัยลานหลังวัดเต็มไปด้วยเด็กๆจากหมู่บ้านใกล้เคียง มีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่รวมกันเกือบ10 คน ภัทรถูกชวนเข้ากลุ่มโดยกบเด็กชายตัวโตที่ดูเป็นหัวโจกเขาตะโกนด้วยน้ำเสียงครึกครื้น มาเล่นซ่อนแอบกัน ใครอยากเป็นฝ่ายหาทุกคนหัวเราะและแย่งกันปฏิเสธสุดท้าย กบยอมเป็นฝ่ายหาด้วยความจำใจ ส่วนภัทรและเด็กๆอีก7 คนรวมถึงเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่ชื่อทับทิมซึ่งเขาจำเธอได้ เพราะเธอยิ้มให้เขาตอนแนะนำตัวแต่ละคน เริ่มวิ่งไปซ่อน กบเริ่มนับเลขดังลั่น 1 2 3 เสียงนับก้องในขณะที่ภัทรวิ่งสุดฝีเท้ามองหาที่ซ่อนที่ไม่มีใครคาดถึงภัทรผ่านโบสถ์เก่าที่มีรอยแตกร้าวบนผนัง ผ่านกุฏิพระที่เงียบสงัดจนมาถึงมุมหนึ่งของวัดที่แทบไม่มีคนเดินผ่าน ตรงนั้นมีบ่ออิฐเก่าแก่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ลักษณะเหมือนบ่อน้ำแต่ตื้นและแห้งขอดฝาไม้หนาเต็มไปด้วยรอยแตกและคราบดำราวกับถูกทิ้งร้างมานานภัทรได้ยินคำเตือนของแม่ผุดขึ้นในหัวแต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจวิ่งต่อเขาได้เห็นทับทิมกระโดดลงไปในบ่ออย่างรวดเร็วเธอหันมามองเขาด้วยแววตาแปลกประหลาดกวักมือเรียกมาซ่อนด้วยกันสิภัทรตรงนี้ไม่มีใครหาเจอแน่เขาลังเลใจหนึ่งรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองแต่รอยยิ้มของทับทิมและความตื่นเต้นของเกมทำให้ภัทรตามเธอลงไปบ่ออิฐนั้นมืดสนิทและยังเยือกเย็นมีกลิ่นอับชื้นปนกลิ่นดินเปียกที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดทับทิมช่วยภัทรดึงฝาไม้ปิดบ่อเสียงไม้เสียดสีกันดังแกรกทำให้ภัทรสะดุ้งเธอหัวเราะเบาๆเงียบไว้นะเดี๋ยวกบได้ยินภัทรยิ้มตอบแต่ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวในอกราวกับมีบางอย่างซ่อนอยู่ในความมืดในความมืดภัทรเริ่มคุยกับทับทิมเพื่อฆ่าเวลาเธอเล่าว่าเธอชอบมาเล่นที่วัดนี้บ่อยๆเพราะรู้จักทุกซอกทุกมุมเธอพูดถึงที่ซ่อนลับในวัดที่ไม่มีใครเคยเจอและเล่าถึงเกมซ่อนแอบครั้งหนึ่งที่เธอซ่อนเก่งจนไม่มีใครหาเจอเลยน้ำเสียงของเธอร่าเริงแต่แววตากลับว่างเปล่าเหมือนขาดชีวิตชีวาภัทรรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่เธอเงียบไปและจ้องมองเขาในความมืดบางครั้งเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังจากด้านนอกแต่เมื่อเงี่ยหูฟังดีๆกลับเงียบสนิทเคยได้ยินเรื่องผีในวัดนี้ไหมทับทิมถามกระทันหันภัทรสายหัวไม่เคยมีจริงเหรอเธอยิ้มมุมปากมันไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่นแต่มันมีความเยือกเย็นราวกับลมยามค่ำมีสิเขาว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชอบชวนคนมาเล่นซ่อนแอบแต่ถ้าใครตามเธอไปจะไม่ได้กลับออกมาภัทรหัวเราะกลบความกลัวเลิกแกล้งได้แล้วเธอจะหลอกฉันเหรอทับทิมไม่ตอบเธอแค่มองเขาด้วยสายตาที่เยือกเย็นก่อนจะหันหน้าหนีไปภัทรพยายามเปลี่ยนเรื่องแต่ความเงียบในบ่อเริ่มกดดันเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวในมุมมืดของบ่อเสียงครูดเล็กๆดังจากผนังอิฐแต่เมื่อเขาหันไปมองทุกอย่างก็เงียบลงเปลือกตาของภัทรหนักอึ้งความเหนื่อยจากการวิ่งเล่นทั้งวันทำให้เขาเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อภัทรสะดุ้งตื่นความมืดมิดปกคลุมรอบตัวอากาศในบ่อหนาวเย็นจนเขาตัวสั่นเขาเรียกทับทิมอยู่นี่ไหม แต่ไม่มีเสียงตอบ เขาเอื้อมมือไปสัมผัสข้างๆ แต่เจอเพียงผนังอิฐเย็นเฉียบ หัวใจของเขาเต้นแรง เขาผลักฝาไม้สุดแรง แต่ฝานั้นหนักเกินกว่าที่เด็กอย่างภัทราจะยกได้ง่ายๆ เสียงไม้เสียดสีกันดังแกรกแกรกราวกับมันกำลังต่อต้าน เขาตะโกนเรียกทับทิมซ้ำๆ แต่สิ่งที่ตอบกลับมาคือความเงียบที่น่าสะพรึงกลัว ในที่สุดภัทรผลักฝาออกได้แสงจันทร์สลัวสาดลงมาในบ่อ เขามองไปรอบๆ และต้องชะงักในบ่อมีแค่เขาคนเดียว แต่ที่ทำให้เขาขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ผนังอิฐรอบบ่อเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนลึก เหมือนมีคนพยายามจะออกมากรงเล็บฝังลงในอิฐและตรงมุมหนึ่งของบ่อ มีคราบสีน้ำตาลเข้มแห้งกรัง กลิ่นคาวจางๆลอยขึ้นมา เมื่อภัทรขยับตัวเข้าไปใกล้ เขามองไปที่พื้นบ่อ และเห็นรอยเท้าเล็กๆ ของเด็กที่จางหายไปในความมืด ราวกับเจ้าของรอยเท้านั้น เพิ่งเดินจากไป ภัทรรีบปีนออกจากบ่อ ขายังสั่นด้วยความกลัว เขาวิ่งกลับไปที่ลานหน้าวัด แต่ระหว่างทางเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามหลังมา เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังตามจังหวะเท้าของภัทระ แต่เมื่อเขาหยุดเสียงนั้น ก็หยุดเช่นกันเขาหันกลับไปมอง แต่มีเพียงเงาของต้นไม้ที่ไหวไปตามลม เขาวิ่งต่อหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกจนกระทั่งถึงลานวัด ภาพที่เห็นทำให้ภัทรยิ่งสับสน ลานวัดเต็มไปด้วยตำรวจ พระและชาวบ้านที่ดูตื่นตระหนก พ่อแม่ยืนร้องไห้อยู่ตรงกลาง แม่ตะโกนชื่อของเขาภัทระลูกอยู่ไหนทันทีที่ได้เห็นภัทระแม่วิ่งมากอดเขาแน่น จนเขาหายใจไม่ออกพ่อตามมาสมทบน้ำตาไหลนองหน้าลูกไปไหนมา แม่เป็นห่วงแทบตาย2 วัน 2 คืนแล้ว2 วัน 2 คืนภัทรอุทาน ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาแค่หลับไปแป๊บเดียวเอง เขาได้ไปซ่อนในบ่ออิฐกับทับทิมแค่แป๊บเดียวตำรวจนายหนึ่งขัดขึ้น สีหน้าเคร่งขรึมเด็กๆที่เล่นด้วยกันบอกว่าไม่มีเด็กผู้หญิงในกลุ่ม มีแต่เด็กผู้ชายทั้ง7 คน และเธอได้หายตัวไป ตั้งแต่วันแรกของงานวัดทุกคนช่วยกันตามหาทั้งวัดรวมถึงบ่ออิฐนั้นด้วย แต่ไม่เจออะไรเลย บอกมาใครพาเธอไป หรือเธอแอบหนีไปไหน ภัทรยืนตัวแข็งทื่อความกลัวเริ่มกลายเป็นความสับสนแต่ผมอยู่กับทับทิมจริงๆเธอชวนผมไปซ่อนในบ่อเขาหยุดพูดเมื่อเห็นสายตาของทุกคนที่มองเขาราวกับเขาเสียสติเงียบก่อนหลวงพ่อสมานพระผู้เป็นที่เคารพของหมู่บ้านเดินเข้ามาท่านมองภัทรด้วยสายตาที่ทั้งสงบและลึกลับทุกคนตามอาตมามาท่านพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นก่อนนำทุกคนไปยังสุสานเก่าหลังวัดที่นี่เต็มไปด้วยหลุมศพเก่าแก่บางหลุมปกคลุมด้วยใบไม้แห้งและรากไม้บรรยากาศเยือกเย็นหลวงพ่อหยุดที่ป้ายหลุมศพเล็กๆป้ายนั้นเต็มไปด้วยรอยแตกและฝุ่นแต่ชื่อที่สลักไว้ชัดเจนทับทิมอายุ 9 ปีมรณะพุทธศักราช 2563 ภัทรร้องไห้ออกมาทันทีขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ทับทิมเธอตายไปแล้วหลวงพ่อสมานพยักหน้าเมื่อ5 ปีก่อนเด็กหญิงทับทิมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในวัดแห่งนี้เธอชอบเล่นซ่อนแอบและมักซ่อนตัวในที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปวันนั้นเธอซ่อนในบ่ออิฐเก่าแต่ฝาไม้หนักเกินกว่าที่เด็กตัวเล็กจะยกได้เธอติดอยู่ในนั้นและไม่มีใครหาเจอจนกระทั่งทุกอย่างสายเกินไปหลวงพ่อถอนหายใจตั้งแต่นั้นมามีเรื่องเล่าถึงวิญญาณของทับทิมที่ยังวนเวียนอยู่ในวัดบางครั้งเธอจะปรากฏตัวเป็นเด็กสาวร่าเริงชวนเด็กคนอื่นมาเล่นซ่อนแอบแต่เด็กที่ตามเธอไปมักหายตัวไปหลายวันบางคนกลับมาเล่าเรื่องแปลกๆบางคนไม่เคยกลับมาเลยแม่ของภัทรร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วลูกชายฉันเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะหลวงพ่อมองภัทรด้วยสายตาที่หนักอึ้งเด็กคนนี้โชคดีที่รอดมาได้แต่จิตวิญญาณของทับทิมอาจยังผูกพันกับเขาอาตมาจะทำพิธีสะกดวิญญาณให้แต่เจ้าต้องระวังอย่าเข้าใกล้บ่ออิฐนั้นอีกและอย่าตอบรับถ้ามีใครชวนเจ้าไปเล่นซ่อนแอบคืนนั้นภัทรฝันถึงทับทิมเธอยืนอยู่ในบ่ออิฐยิ้มให้กับเขาเหมือนตอนที่เจอกันครั้งแรกแต่รอยยิ้มนั้นไม่ได้อบอุ่นเหมือนเด็กธรรมดามันเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความน่ากลัวขอบคุณที่มาเล่นด้วยนะเธอพูดก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆจางหายไป แต่ก่อนที่เธอจะหายไปหมด ภัทรได้เห็นเงาดำขนาดมหาศาลปรากฏขึ้นด้านหลังเธอเงานั้นไม่มีใบหน้าแต่มีดวงตาสีแดงฉานจ้องมองเขาราวกับจะกลืนกินวิญญาณเขาทั้งเป็น เสียงพูดดังก้องในหู เจ้าเป็นของข้าแล้ว ภัทรตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรง ราวกลองศึกเขาได้ยินเสียงพูดดังจากนอกหน้าต่างซ่อนให้ดีนะเดี๋ยวฉันหาเจอ เสียงนั้นเป็นของเด็กผู้หญิง แต่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น เขามองออกไปนอกหน้าต่าง แต่เห็นเพียงเงาของต้นไม้ที่ไหวไปตามลม หรือมันไม่ใช่เงาของต้นไม้ เขารีบดึงผ้าม่านปิดและซุกตัวในผ้าห่ม ไม่กล้าขยับจนถึงเช้า วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อสมานทำพิธีที่บ่ออิฐท่านโรยเกลือและร่ายมนต์ด้วยน้ำเสียงที่ดังก้องชาวบ้าน ยืนล้อมรอบด้วยสีหน้าหวาดกลัว ขณะที่พิธีดำเนินไปภัทรรู้สึกถึงลมหนาวพัดผ่าน แม้ว่าจะเป็นเช้าที่แดดจัดฝาไม้ของบ่อสั่นเล็กน้อย และมีเสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังออกมาจากในบ่อ ชาวบ้านถอยหลังด้วยความตกใจ แต่หลวงพ่อไม่หยุดท่านโยนน้ำมนต์ลงในบ่อและเสียงกรีดร้องนั้นค่อยๆจางหายไป แต่ก่อนที่พิธีจะเสร็จสิ้น ภัทรได้เห็นเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่ปากบ่อ มันไม่มีหน้าแต่ดวงตาสีแดงของมันจ้องมาที่เขาโดยตรง เขารู้สึกเหมือนวิญญาณถูกดูดออกจากร่าง หลวงพ่อตะโกนบางอย่างและโยนลูกประคำไปที่เงานั้น เงาดำกรีดร้องด้วยเสียงที่ไม่เหมือนมนุษย์ก่อนจะหายไปในอากาศชาวบ้าน ต่างพากันสวดมนต์ด้วยความกลัว หลวงพ่อหันมามองภัทรสิ่งที่อยู่ในบ่อ ไม่ใช่แค่ทับทิม มันมีบางอย่างที่เก่าแก่และชั่วร้ายกว่ามาก มันใช้ความโศกเศร้าของทับทิมเพื่อล่อเด็กๆเข้าไปเจ้าโชคดีที่รอดมาได้แต่เจ้าต้องระวัง มันอาจยังไม่ยอมปล่อยเจ้าไป หลังจากวันนั้น ภัทรไม่เคยกล้าเข้าใกล้บ่ออิฐอีกเลย แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่าน เขาจะรู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองจากในความมืด บางคืนภัทรได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินตามเขาในบ้าน และเมื่อเขาหันกลับไป ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นบางครั้งเขาตื่นขึ้นมาและพบรอยขีดข่วนเล็กๆบนแขน โดยไม่มีสาเหตุ เรื่องราวของภัทรกลายเป็นเรื่องเล่าในหมู่บ้านชาวบ้าน เตือนลูกหลานและเด็กๆในหมู่บ้านไม่ให้เข้าใกล้บ่ออิฐและทุกครั้งที่มีงานวัดเด็กๆจะเลี่ยงไปเล่นที่อื่น วัดสะแก้วที่เคยครึกครื้นเริ่มเงียบลงเเรื่อยๆ เพราะชาวบ้านหวาดกลัวสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบ่ออิฐสำหรับภัทรความทรงจำในบ่อมืดนั้น จะหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิตเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้ง เกมที่ดูเหมือนสนุก อาจพาเราก้าวเข้าไปในโลกที่มืดมิดเกินหยั่งถึง และบางครั้งสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด อาจไม่ใช่แค่เงา แต่อาจเป็นบางสิ่งที่หิวโหย รอคอยเหยื่อรายต่อไป และบางทีมันอาจยังคงตามหาภัทรอยู่ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ